น้องต่ออายุ แปด เดือนที่หายตัวไปเนี่ยเข้าสู่วันที่ สิบแปด แล้วในการที่ยังไม่เจอตัวน้องต่อนะแต่วันนี้มีประเด็นสำคัญที่คงได้ติดตามกันมาทั้งวันแล้วแหละว่าแม่ของน้องต่อคือนิ่ม
อืม นิ่ม
รับสารภาพแล้วว่าโกหกเรื่องที่บอกว่าเห็นคนใส่เสื้อเหลืองอุ้มน้องต่อไปโกหกไม่เป็นความจริงแต่วันนี้ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งพ่อของน้องต่อคือในพุทธกับทางด้านของลุงแจ้นะคะเดี๋ยวข้อหาอะไรพามาดูกันค่ะแต่จะพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจในการค้นหาน้องต่อวันนี้กันก่อนนะคะวันนี้เรียกว่าสนธิกำลังกันทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจส่วนนี้ค่ะอาจารย์เจที่ลงไปช่วยตามหาหลายหลายวันเนาะเราก็มีการรายงานข่าวไป
เออ
เออนะคะตรวจสอบที่บริเวณป่าหลังบ้านน้องต่อที่เป็นป่ารกทึบค่ะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านที่เกิดเหตุประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะจุดนี้ไปเจอถุงกระสอบปุ๋ยลอยอยู่ห่างจากถนน สี่ถึงห้า เมตรในน้ำเจอสองถุงค่ะนี่เปิดออกมาถุงแรกไม่มีอะไรค่ะก็ เทเทออกมาเนาะไม่เจออะไรอีกถุงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเหม็นคละคลุ้งเลยเต็มไปด้วยกระดูกหลายชิ้นด้วยแล้วปรากฏมีกระดูกชิ้นหนึ่งมันคล้ายกับกะโหลกศีรษะของสัตว์และพบหนังที่มีขนสีดำอยู่ค่ะมีเสื้อสองตัวอยู่ด้วยตัวหนึ่งมีลักษณะสีขาวดำคล้ายๆกับเสื้อของน้องต่อที่หายไปแต่ว่าเราให้คุณผู้ชมดูภาพเห็นไหมคะนี่เราเอามาให้ดูแต่ละอันกระดูกที่พบเป็นยังไงเสื้อเห็นไหมคะเสื้อลายขวางสลับสีที่พบแล้วก็มีเสื้อคล้ายกับเสื้อเชิ้ตที่พบไอ้ตัวลายขวางสลับสีมันคล้ายของน้องต่อที่เมื่อวานเราให้คุณผู้ชมเห็นภาพก็จริงที่บอกว่าเป็นลายสีขาวสลับสีเอ่อสีน้ำตาลใช่ไหมสีน้ำตาลออกดำอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ว่าลายจะไม่ถี่เหมือนของต่อค่ะต่อมาตำรวจกับกองพิสูจน์หลักฐานตรวจกระดูกที่เจอเป็นลักษณะเขี้ยวสัตว์ปรากฏไม่ใช่กระดูกคนนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่กระดูกมนุษย์ส่วนเสื้อผ้าตอนนี้เดี๋ยวเอาไปตรวจสอบมันตรวจได้ว่าเป็นของใครมี
เออสีเทาๆเออเออเออ อืม
ดี เอ็น เอ อะไรติดอยู่หรือเปล่าซึ่งพ่อของน้องต่อในพุทธค่ะลงมาดูจุดที่พบกระสอบด้วยพุทธยืนยันบอกว่าเสื้อผ้านี้ไม่ใช่ของน้องต่อแน่นอนเพราะเสื้อมันมีขนาดใหญ่ส่วนเสื้อเชิ้ตคนที่บ้านก็ไม่มีใครใส่เลยเพราะปกติคนที่บ้านจะใส่แต่เสื้อคอกลมนะคะส่วนอาจารย์เจค่ะวันนี้บอกว่ามาช่วยค้นหาเพราะอยากจะช่วยแล้ววันนี้อาจารย์เจเอามีดอาคมติดมาด้วยค่ะอาจารย์เจบอกว่าหวังจะเจอน้องต่อในสภาพที่มีชีวิตนะส่วนตัวของอาจารย์เจเชื่อว่าน้องต่ออาจจะเสียชีวิตแล้วเพราะว่าอาจารย์เจบอกว่าไม่เห็นสัญญาณชีวิตน้องต่อแต่ก็มีความหวังอยากจะให้มีปาฏิหาริย์อยากจะให้หาให้เจอนะคะเมื่อคืนอาจารย์เจบอกว่าหลังจากกลับจากหาน้องต่อไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระหว่างมองกระจกในห้องเห็นภาพเด็กไม่มีแขนไม่มีขามีผ้าห่มห่อตัวตาโบแล้วก็มีแผลที่หัวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เจจะสื่อว่าอะไรคนที่เห็นคือใครนะคะอาจารย์เจบอกแค่นี้ค่ะส่วนวันนี้ค่ะอาจารย์เจบอกว่าสื่อกับพระแม่ธรณีในจุดที่ค้นหาพระแม่ธรณีบอกว่าน้องต่ออยู่แถวริมคลองไม่ห่างจากบ้านของน้องนั่นแหละ ส่วนจิตสัมผัสรู้สึกว่าเด็กอยู่บริเวณป่านี่แหละอยู่ใต้โคลนค่ะซึ่งกลิ่นโคลนนี้เองที่ทำให้ หาไม่เจอไม่ได้กลิ่นของน้องต่อแล้วก็ไม่พบน้องต่อนะคะส่วนวันนี้ค่ะอาจารย์เจให้พ่อของน้องต่อในพุทธจุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้งปักกลางแจ้งมันเป็นจิตวิทยาเพราะรู้สึกว่าบางอย่างที่ยังไม่อยากพูดขอเก็บไว้ก่อนค่ะอันนี้อาจารย์เจบอก
ครับส่วนในพุทธบ้างครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สปอตไลท์กลับมาส่องที่ในพุทธนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยตอนนี้สังคมเองก็สงสัยอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆถูกไหมครับในพุทธวันนี้ก็เปิดใจกับทีมข่าวช่องแปดของเราบอกว่ามันผ่านมาแล้วในสิบแปดวันเครียดก็เครียดเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับแต่เอาละนะครับในพุทธบอกว่ายังไม่ถอดใจนะส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวนะครับว่าตัวเองจะโดนหมายจับในคดีคดีทางเพศเนี่ยในพุทธบอกแบบนี้ครับตัวเขาเองไม่เครียดไม่กังวลนะครับถ้าเขาผิดจริงก็ยอมรับแล้วเขาก็บอกนะครับส่วนตัวเนี่ยมั่นหมายกับนิ่มไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนเรื่องการค้าประเวณีของนางสาวนิ่มที่ตัวเองเหมือนเป็นคนจัดหานะครับก็คือเหมือนกับเอาเมียไปไปค้าประเวณีแบบนี้ในพุทธบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในอดีตขอให้นักข่าวเนี่ยลองไปถามเมียผมก็คือลองไปถามนิ่มดูส่วนการตามหาลูกชายนะครับเจ้าตัวบอกกับเราแบบนี้ครับบอกว่าที่ผ่านมานะครับตอนที่น้องหายไปสองวันแรกเนี่ยผมฝันถึงลูกนะและในฝันเนี่ยพบว่ามีคนอุ้มน้องเอามาส่งคืนลองฟังในพุทธครับ
ก็เครียดครับมันก็นานแล้วก็คือเราก็อยากให้เป็นอย่างที่หวังก็คือว่า อย่างน้อยก็ เจอน้องในสภาพไหนก็ได้แต่ขอให้เจออย่างน้อยเราก็ทำใจไว้แล้ว
อืม อาจารย์เจที่มาช่วย รู้สึกยังไงบ้างกับอาจารย์เจที่มามีการช่วยทั้งจุดธงจุดธูปหาต่าง
ก็ ความรู้สึกก็รู้สึก ดีครับที่เขาเข้ามาช่วยในจุดนี้
ๆอืมความมั่นใจที่อาจารย์บอกว่าวันนี้น่าจะเจอน้อง เรามั่นใจอย่างนั้นไหม
ก็ที่ผมดูในข่าวก็ มั่นใจ
ท่านผู้ชมครับคดีมันแหม่งๆแล้วนะครับเนื่องจากอะไรครับวันนี้เองเนี่ยบิ๊กโจ๊กเองนะท่านก็ ลงพื้นที่มาดูแลคดีนี้เองเลยครับที่สภ.บางหลวงนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับท่านรองผบตรนะครับท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าจากการสอบปากคำนิ่มนิ่มเป็นแม่ของน้องต่อนะครับเรื่องชายเสื้อเหลืองเนี่ยวันนี้บิ๊กโจ๊กบอกมาอยู่คำหนึ่งนักข่าวเองก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าชายเสื้อเหลืองมันไม่มีอยู่จริงครับ
ค่ะ
สิ่งที่แม่เด็กพูดนั้นเป็นเรื่องลวงทั้งหมดเลยครับเท็จทั้งหมดและเป็นลักษณะว่าวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยข้อมูลไม่ตรงกันอันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับมันเป็นพิรุธไงครับแล้วน้ำหนักตอนนี้แหละครับบิ๊กโจ๊กบอกว่ากลับมาที่แม่ของเด็กก็คือนิ่มเพราะปกติแล้วเนี่ยแม่เนี่ยต้องรักลูกแต่วันนี้แม่ของเด็กไม่ร้องไห้และไม่เสียน้ำตาแต่เอาล่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังปรักปรำใครไม่ได้ครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีจะเดินหน้าต่อไปนะครับอยู่ที่แม่เด็กต้องพูดความจริงและจะมีการสอบปากคำอย่างต่อเนื่องลองฟังบิ๊กโจ๊กดูครับ
จากการซักถามปากคำเมื่อคืนนะครับนะก็ ทำให้ทราบแล้วว่าบางส่วนเนี่ยเจ้าตัวยอมรับแล้วว่าโกหก นะเจ้าตัวยอมรับแล้วว่า ว่าชายเสื้อเหลืองนั้นไม่มีจริงนะครับนั้น วันนี้เด็กจะอยู่หรือไม่อยู่ เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้ต้องเค้นความจริงออกมาให้ได้นะครับนะว่า คุณเป็นแม่เนี่ยนะครับคุณรับผิดชอบต่อลูกเนี่ยแล้วลูกคุณไปไหนเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเด็กหายไปไหนเนี่ยแม่นั้นเนี่ยที่จะรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่าต่อนะครับวันนี้ทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักมาอยู่ที่ตัวแม่คนเดียวเเมื่อเจ้าตัวบอกว่าไม่มีคนเสื้อเหลืองนะครับเอาหลักง่ายๆว่า ก็คือ เด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไป นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็อยู่ที่แม่ทั้งหมด
อ่ะบิ๊กโจ๊กย้ำหลายทีมากเลยนะคะบอกว่าเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไปเพราะฉะนั้นน้ำหนักอยู่ที่แม่ทั้งหมดค่ะแล้วประเด็นก็คือหลังจากสอบปากคำแม่ก็คือนิ่มนานกว่าสองชั่วโมงบิ๊กโจ๊กบอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหาสองคนนะวันนี้นี่เป็นข่าวใหญ่ข่าวใหม่เหมือนกันนะคะก็คือในพุทธพ่อของน้องต่อในพุทธโดนข้อหาอะไรเป็นธุระจัดหาให้ค้าประเวณีค่ะมาจากอะไรมาจากพุทธหลอกให้นิ่มไปขายบริการให้กับลุงแจ้แล้วเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะและเนื่องจากตอนที่ในพุทธเอานิ่มไปขายให้ลุงแจ้นิ่มอายุแค่สิบห้าปีเพราะฉะนั้นคนที่สองที่โดนก็คือลุงแจ้โดนข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีและพรากผู้เยาว์นำตัวฝากขังทันทีพรุ่งนี้ค่ะและจากการสอบปากคำคุณหมอทั้งสามปากนะคะคุณหมอยืนยันตรงกันเลยบอกว่าก่อนที่น้องต่อจะหายตัวไปน้องต่อป่วยค่ะแล้วไข้ขึ้นสูงนะอุณหภูมิตั้งสามสิบเก้าองศานี่เป็นเสื้อตัวที่น้องต่อใส่ไปก่อนวันที่จะหายตัวเนี่ยเสื้อตัวนี้ค่ะแต่ว่าไม่ตรงกับเมื่อกี้ที่ไปเจอในกระสอบปุ๋ยเนาะ
อ๋อนี่ไม่สบายใช่ไหม
ไม่สบาย
มีน่าสังเกตที่แก้มน้องจะแดงๆเออ
แดงๆใช่ใช่ค่ะก็คืออุณหภูมิขึ้นสูงถึงสามสิบเก้าองศาตอนนั้นคุณหมอบอกว่าแนะนำให้เอาไปโรงพยาบาลแล้วแต่แม่ก็คือแม่นิ่มเอาน้องต่อกลับบ้าน ตอนนี้ยังไม่ยืนยันนะคะว่าน้องต่อมีชีวิตอยู่หรือเปล่าต้องเร่งค้นหาจากนี้ในสองสัปดาห์จะชัดเจนว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้ค่ะการแนวทางการสืบสวนคือตีวงแคบว่าน่าจะอยู่ในชุมชนนั่นแหละเพราะว่าจากการไปเช็คกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาที่ก่อนเกิดเหตุตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่งเพราะน้องต่อหายตัวไปประมาณเจ็ดโมงถูกไหมคะไม่มีรถเข้าออกชุมชนที่ผิดปกติเช็คทุกทุกกล้องแล้วเพราะฉะนั้นนี่ตำรวจบอกว่าปูพรมเลยค่ะน่าจะอยู่ในชุมชนนี่แหละแต่สภาพเป็นแบบไหนนี่อีกแบบหนึ่งมีผู้สื่อข่าวไปถามบิ๊กโจ๊กด้วยเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะจะยืดยาวเป็นเหมือนซีรีส์บ้านกกอกหรือเปล่าคะบิ๊กโจ๊กบอกว่าจะไม่ให้ยืดยาวแบบนั้นแน่นอนเพราะจะปิดคดีนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ
อืมครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง